ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับก็ จะมา unbox นะฮะ unbox ของตัว KOREA PAN นะครับ เป็นกระทะเกาหลีนะครับ เป็นกระทะเกาหลีที่จากผลิตจากทางประเทศเกาหลีเลยนะฮะ ส่งตรงมาเลยทีนี้ ยังไม่เคยมีใครได้ unbox ตัวนี้เลยนะ เพราะผมเป็นสินค้าตัวแรกนะฮะ แต่เดี๋ยวถ้าไงเนี่ย เดี๋ยวผมจะ unbox วันนี้เปิดกล่องพร้อมกันเลยนะครับ ผมก็ยังไม่เคยเห็นเหมือนกันนะครับ ในนี้มีอะไรบ้างนะครับ มีอะไรบ้าง เดี๋ยวมา unbox กัน แต่ ทางนี้นะฮะ ทางนี้ กระทะราคาแค่พันกว่าบาทนะฮะ นะฮะ ประกอบด้วยหินอ่อน สิบเอ็ด ชั้น โอ้โห สิบเอ็ด ชั้นนะฮะ หลายมีลูกค้าบางท่านนะฮะ เริ่มนี้สินค้าเริ่มลงบ้างแล้ว แต่ว่ามีลูกค้าบางท่านเนี่ยถามมาว่า เอ๊ะ ใช้กับเตาไฟฟ้าได้ไหม มันได้มากกว่านั้นนะฮะ นอกจากเตาไฟฟ้าแล้วเนี่ย เดี๋ยวมีเตาแก๊สด้วยอะไรด้วย เดี๋ยว เดี๋ยวผมจะมาแจง เดี๋ยววันนี้มา unbox ให้ดูก่อนว่าในกล่องเนี่ย มีอะไรบ้างนะฮะ เมื่อเปิดกล่องมาแล้วนะครับ ก็จะมี เอ่ออยู่สามชิ้นนะครับ เดี๋ยวจะแกะมาทีละชิ้นให้ดูแล้วกันนะฮะ ชิ้นแรกนะครับ เป็นฝา กระจกนะฮะ นี่ อย่างหนาเลยหนักด้วยนะฮะ น้ำหนักพอสมควรเลย แสดงว่าหนามาก ดูความหนาได้นะครับ เนี่ยเดี๋ยวให้ดูกัน เดี๋ยวเดี๋ยวจะประกอบให้ดูอีกครั้งนึงนะฮะ นี่เป็นชุดน่าจะเป็น หูจับของฝา กระทะเนี่ยนะครับ แล้วก็นี่เป็นคู่มือ คู่มือเป็นภาษาไทยนะครับ ก็ รายละเอียดก็จะมีเกี่ยวกับการ ใช้งานนะฮะ ข้อระวังเบื้องต้นนะครับ เบื้องต้นเนี่ยใช้กับเตาแก๊สได้นะครับ เตา เตาเพจไฟฟ้านะครับ เตาแม่เหล็กไฟฟ้านะครับผม แล้วก็ จะเป็นเตาเซรามิกหรือเตาฮาโลเจน อันนี้คือสามารถใช้ร่วมได้หมดเลยนะ ดีมากเลยนะครับ ก็คร่าวๆนะครับ คู่มือจะให้มาสองใบเลยนะครับ เอาไว้ก็ชิ้นต่อไปนะครับ จะเป็นตัวนี้ อ่า จะมีสองชิ้นนะครับ กระทะ กระทะจะมีสองชิ้นจะเป็นก้นลึกนะครับ จะลักษณะอย่างนี้ นะฮะ นี่ เนื้อหนา น้ำหนักแบบหนักเลยอะหนักระดับหนึ่งเลยนะครับ ในส่วนของก้นลึกนะครับ อันนี้คือจะมีที่เห็นเงาๆนี่ไม่ใช่อะไรนะฮะ จะเป็นพลาสติกหุ้มอยู่ เดี๋ยวผมแกะให้ดู อ่ะ เดี๋ยวเรามาดู ก้นตื้นก่อนนะครับ อ่ะ นี่ครับ นี่เป็นตัวก้นตื้นนะครับก็จะแพ็กเกจจิ้งมาอย่างดีเลยนะ สวยด้วยนะครับสวยด้วยแล้วด้ามเนี่ยดูแข็งแรงมากเป็นด้ามพลาสติกนะครับแล้วก็ในส่วนของการเชื่อมต่อนะครับดูน็อตก่อนโอ้โหดูน็อตก่อนนี่ คือแข็งแรงมากนะครับเพราะน้ำหนักก็มันต้องรับน้ำหนักได้พอสมควรเลยเพราะหนักมากเลยนะครับเนี่ยมือผมเก่งนะฮะ แต่ก็ไม่หนักเกินไปนะครับเพราะว่าการใช้งานจริงๆแล้วมันก็ต้องแข็งแรงอย่างเงี้ยเนาะสมแล้วนะครับที่ว่ามีถึงสิบเอ็ดชั้นนะฮะเคลือบหินอ่อนมาสิบเอ็ดชั้นเลยนะฮะแต่ละชั้นก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะฮะ นี่ฮะมีเครื่องหมายนะฮะ zero นะฮะ P E O A นะครับก็ปราศจากไร้สาร ไร้สารสิ่งเจือปนนะครับไร้สารสังเคราะห์นะครับที่มีผลอันตรายนะครับต่อ เด็กและผู้ใหญ่นะครับอย่างเช่นถ้าถ้ามี ผู้หญิงที่ตั้งครรภ์อยู่หรือว่าเด็กที่ต้องให้ เด็กที่ต้องดื่มนมแม่นะครับถ้าเกิดว่ามีสารนี้เข้าไปในร่างกายของแม่มากๆเนี่ยหรือสะสมนะครับก็จะมีผลต่อการเจริญเติบโตร่างกายของเด็กด้วยนะครับมีหมดเลยนะฮะตรงนี้ทีนี้เนี่ยอันนี้ปลอดภัยนะฮะปลอดภัยแน่นอนอ่ะ เดี๋ยวเรามาประกอบกันทีละชิ้นนะฮะ อ่านี่นะฮะ นี่เลยนะฮะก็ จะมีฝา น่าจะเป็นที่จับนะฮะจับของฝาอุปกรณ์ของฝานะฮะ เดี๋ยวมาประกอบกันตรงนี้เลยนะ
เอานะครับ เมื่อแกะกล่องออกมานะครับ เราจะมีอะไรเอ่อทั้งหมดก็คือกระทะที่ให้มาคือสองใบนะครับ เป็นกระทะที่เป็นก้นลึกนะครับผม แล้วก็เป็นก้นก้นแบนนะครับผม แล้วก็จะมีฝาครอบให้สำหรับทำเป็นเมนูที่จะเป็นเอาไว้สำหรับ นึ่งหรืออะไรที่จะต้องปิดฝานะครับผม ส่วนการปิดฝาก็จะมีฝานะครับ มีชิ้นอะไหล่ที่จะไว้ในส่วนประกอบนะครับผม ทั้งหมดอยู่ สี่ชิ้น เดี๋ยวเราจะมาประกอบกันนะครับผม ขั้นแรกใส่ ตัวนี้ลงไปก่อนนะครับ ก็เริ่มตัวนี้ จากนั้นปิดท้ายด้วยตัวนี้นะครับ ก็เริ่มลง นี่ครับ ประกอบง่ายมาก ส่วนกระทะของเราก็จะเป็นเชฟรอนที่มีการ เคลือบทั้งหมด สิบเอ็ด ชั้นนะครับ นี่ฮะ ซึ่งบอกได้เลยว่าใครได้ไปเนี่ย ทุกคนจะต้องชอบมาก เพราะมันทำอาหารแล้วไม่ติดกระทะนะครับผม ส่วนกระทะเตาที่ใช้นะครับ สามารถใช้ได้กับทุกเตาเลย ไม่ว่าจะเป็นเตาแก๊สธรรมดาที่อยู่บ้านนะครับผม เตาไฟฟ้า หรือแม้กระทั่ง เตาเซรามิกฮาโลเจนนะครับผม อันนี้ใช้ได้หมดเลย ซึ่งในในกล่องเนี่ยจะมีขั้นตอนวิธีการใช้ให้ทุกท่านเห็นอยู่แล้วนะครับผม